บ่
นั่งลงมานั่ง
นั่งดินั่งดินั่งไหนบ่
เอานั่งลง
พ่อนั่งดินั่งดิ
การแสดง ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ จากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ขอให้ย้อนกลับไปหาแม่แม่ เอฟ ซี ร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฮึบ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 ปึ๊บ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 
เออ
คุณพี่ทิชาภาให้น้องดาวหนึ่งร้อยจันเจ้าหนึ่งร้อยขอบพระคุณค่ะ ทิชาภา น้องดาวหนึ่งร้อยจันเจ้าหนึ่งร้อย
ระวังเด้อ
ตาถึงตาถึงตาถึงตาละละตาถึงตาถึงตาถึงเออตาถึงตาถึงตาถึงตาละละตาถึงตาถึงตาถึงเออตาถึง ละละละตาถึงตาถึงตาถึงเออตาถึงตาถึงตาถึงตาละละตาถึงโอ้พุ่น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 
พ่อก็ลองมาถึงจังหวะ
เนาะพ่อก็ลองบ่เป็นนะลูกก็เฮ็ดบ่ถือ โอ้สิจับมือแฟนคลับครับ ตามให้กำลังใจตลอดเลยขอบพระคุณมากๆนะคะ
โอ้ดังเลยวะ
โอ้ อ่า จากคุณพี่ดารุณีให้หมูดาวหนึ่งร้อยให้จันเจ้าอีกหนึ่งร้อยขอบพระคุณค่ะ ของขวัญวันเด็กนะคะ ขอมึงโฆษณาของมึงคนให้นางแน่อยู่ฟังนั่นน่ะให้พาเพิ่นอยากได้ จากป้าอีท จากป้าอีทให้รางวัลหมูดาวสองร้อยจันเจ้าหนึ่งร้อยและให้รางวัลเด็กชายหน่อยอีกสองร้อยป้าอีท จ้า พี่หน่อยได้สามร้อยแล้วนะของพี่เคที่เมื่อวานด้วยร้อยหนึ่ง จากพี่เบิร์ดจากคุณเบิร์ด เบิร์ด อีหลาพาแซบ เบิร์ดอีหลาพาแซบอีก
โอ้โอ้แล้วสิเขามา โอ้โอ้โอ้
เฮ้เฮ้
พี่น้อยเบิ่ง
โอ้ขอบคุณค่ะพี่ก้อยดูลูกชายวันนี้มีความสุขมากเลยนะพี่ก้อยให้สามร้อย
เดี๋ยวลูกเอาโทรศัพท์มาน้องน้องนึกว่าน้องนึกว่าตังค์
แม่แล้วบัดนี้ เฮ้ยหาหาเจ้าของก็เห็นเจ้าของหายเจ้าของหาย เออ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 
นั่งดินั่งดินั่งเลยบ่
นั่งลง
นั่งดินั่งดินั่งเลยบ่
เอานั่งลง
พอนั่งดินั่งดิ
การแสดงชุดต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงจาก โรงเรียนบ้านโพน้อยนะคะ
นั่งบ่ได้